เราเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่ค่ะ นะคะเสาร์อาทิตย์มินน้อยก็จะมาเล่นกับแม่คำใสน่ารักมากเลย ติดแม่คำใสแล้วโอ้ยดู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 
ดูดูดู เดี๋ยวก็โต โอ้ยอย่าไปกัดอย่าไปทำมันเดี๋ยวมันหายลูกเดี๋ยวมันหาย เนาะ หายแล้วมันมากัดไม่ได้แล้วมันเหม็นมันเหม็นยา อันนี้ก็เดี๋ยวจะนวดให้เอ้า แต่หนูไม่เหม็นเลย เออนั่นแหละยุงนั่นแหละมันจะเหม็นน่ะ ยามากเลย เออหอมยาแหละยุงมันก็มาไม่ได้ เพราะว่ามันกัดไม่ได้ไง
เดี๋ยวไปเผาแตนนี่ก่อนแตนมันสิตอดลูกหลานได้นี่
นี่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยว น้องแอดมินเล่นเข้าไปในแตนตอดแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละอันนั้นวิ่งหนีเห็นไหมมันถือกินนะเนี่ย อีเบะทาให้แล้วน่ะเบะทาให้แล้วมันก็วิ่งหนีเลย มันวิ่งหนีไปแล้วมันเหม็นไง
เฮ้ยอะไรปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรเหรอปึ๊บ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 
ทายาหม่องแล้วมดไม่มากัดมันวิ่งหนีเพื่อนก็เลยบอกเรื่อยๆเป็นสมน้ำหน้ามัน
เออ ไหนได้ยินคะได้ยินบ้าอ่านกอไก่ขอไข่
เออเพื่อนหาเพราะว่า
ไหนอยู่ตรงไหนกอไก่อยู่ตรงไหน กอไก่อยู่ตรงไหนลูก
หาตรงนั้นเห็นไหม
ครับผม
กอไก่ขอไข่ขอขวดอยู่ตรงไหนคะ
อันนี้อะไรต้องอยู่ใกล้กันนะลูก
เออ โอ้ย นวดให้แม่คำใสด้วยเปล่าลูก
เพื่อนบอกว่าวันนี้น่ะกินข้าวก็อิ่มแล้วอยากกินส้มเอาส้มให้กิน เดี๋ยวมันไปแล้วมันไปแล้ว
อืม
อย่าเอาใส่มันสกปรก
ลุงพันธุ์ โอ้ยลุงพันธุ์ทำอะไรเนาะ
เพื่อน
โอ้ย
มันมากินแต่จะไปเผาไฟทิ่มเลย
บ่
เออเอามาเอามา
โอ้แผนกกิน แผนกกินก็มีบ้านนี่ เดี๋ยวเราทดสอบมันก่อนเนี่ย
มินมากินเรา
เอาแล้ว
กินห้างแตนเพื่อนแซ่บบ่แซ่บบ่
เบาแตน
เอาเฮ้ยลูกเฮ้ยหลานอย่าเข้ามาเด้เนี่ยมันยังตัวนึงค่ะ
มินไปกินห้างแตนนี่มินเลย
ว้ายบินน้อยกินเป็นด้วยเหรอลูก
เป็นกินเป็นกินเป็น มาอยู่บ้านเรากินตลอดมันนะ
เอาป้าตุ๊กมีอะไรเอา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 โอ้ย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 มีอะไรมาฝากมีน้อย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาสั่งของผ่านไลฟ์สดพี่ปุ๊เลยนะ
อืม
ซื้อของผ่านไลฟ์สด
เอาเลาะไปทาง
เอาว้าว
ล้างล้างล้าง
ล้าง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 
อ้าว
อ้าว
มีซะแล้ว
คุณตุ๊กกี้มีของมาฝากมีน้อย
ของฝาก
เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวตกลงกันก่อนว่ามินสั่งกี่ห่อ
สั่งกี่ห่อจำได้ไหม
จำได้ไหม โอ้
โอ้ย
ปลาเส้
โอ้ยได้เยอะเลย เยอะเลย
มินจะเอาสีอะไร
เขาสั่ง
โอ้ย
สั่งของผ่านไลฟ์สด
โอ้ย โอ้แบ่งป้าแอนโอ้ยขอบใจลูก
ได้สีเหลืองลูกมันไม่เผ็ดสี
แบ่งป้าแอนโอ้ยแบ่งป้าแอนแล้ว
เอาไป
เอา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  โอ้ยแบ่งป้าแอนแล้วพี่น้องได้แล้ว
เอาให้ใครอีก
เอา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 เอ้ยเขามีน้ำใจเขามีน้ำใจรับไว้ก่อน
เอาไปให้พี่น้ำมนต์กับพี่โอมด้วยเอานี่
มีน้ำใจรับไว้ก่อน
กี่อย่างพ่อพูดว่าสั่งสองอย่างไม่ใช่เหรอ
โอ้ยให้ทุกคนให้ทุกคน
เอาอันไหน
อ่ะอาเจออาเจอโอ้ให้จิโกด้วย
เอาหมดเลยมาเอามาให้ลูกโกหมดเลย
แล้วใครอีกใครอีก
ของพี่โอมล่ะ
โกไม่กิน
ของพี่โอมอยู่ไหนเอาไปให้ฝากป้าไปให้พี่โอม
เอาฝากพี่โอมอ่ะ
พี่โอมอยู่ไหน
โอ้ฝากพี่โอมกับน้องกับพี่น้ำมนต์โอ้ โอ้อันนั้นของใครอันนั้นของใคร
อันนี้ของน้องกินได้สี
เอาอันนี้ของใคร หมดแล้วนะ
แจก
หมดแล้วนะ
มิ้นสั่งกี่อย่าง
หมดแล้วนะ
สั่งปลาเส้นกับอะไร ปลาเส้นกับอะไรจำได้ไหม
หมดแล้วแจกหมดแล้ว
ค่าหรือยัง ขอบคุณค่าหรือยังโอ้
โอ้ขอบคุณค่ะ จุ๊บ
เธอรู้จะได้กินกับใครเขาสั่งแต่นั่น
ไปลูกไป
โอ้โห
แกะน้ำไปอาบน้ำไปล้างแม่พี่มิวกินไหมนี่ เอาไหน
นั่นไงเขาบอกชี้มาแบ่งกัน ก็บอกให้จะไปแบ่งกันกับหมิว
พี่หมิวอ่ะ
โอ้โห
สบายสบายนะ อากาศ
อืม
อะไรเรียกใครคนนะพื้นก็ยังเฉอะแฉะอยู่ย่าชี้เข้าไปลูก
มาประตูแกะให้มาลูกมา
เข้าไปแล้ว นู่นไหน
โอ้อย่าชี้
เอาประตูแกะให้แกะกินเลยไหม
ช่างก็ทำน้ำซุป
ช่างทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแล้ว เพราะว่าเส้นเขามี
ยาชีลูกฟ้าจะมาแล้วยาชี
ลูกชายข่อยมากก็ให้กินไข่นั่นแหล้วลูกข่อยก็ได้ เอาเจ้า
ทำสูตรนะก๋วยเตี๋ยวนะเพราะว่าจะได้ทานกันเนาะ บรรยากาศ เอามาคืนมินจะได้กินลูก
อามาเอาไปให้ค่อยอาบน้ำ
แฟนกินไม่ได้อันนี้รสสีเหลืองน้องมินกินได้มันไม่
เอามาคืนค่ะลูก
ก็เลยสิหาเอากิน
เผ็ด
เ
ข้าวเจ้านะลูกเนาะ
ในความฝันมา
อาไปให้ย่าชี้แล้ว
แบ่งย่าโอ้โ
เอาไปให้ย่าชี้แล้ว
โอ้
ห
ยขอบคุณ
ดูความน่ารักของเขาแบ่งย่า
อื
ไหนล่ะของลุงอ่ะ
ม
ของลุงอ่ะ
เอาคิดล่ะ
บ่ให้ไหว ไม่มี
ไม่มี
แล้วไม่ให้ลุงกินมั่งอ่ะ
ไม่มี
ไม่พาไปเที่ยวเลยเนี่ยไม่พาไปเที่ยวนะไม่พาไปเที่ยวนะ
นะลุงพันธุ์ก็เตรียมที่จะ
ไปเที่ยวน้ำตกอ่ะ ไป
ไปทำภารกิจนะหน้าบ้านลุงช่างเนาะเพราะว่าจะไปเก็บ เศษนะไม้ต่างๆนะคะเศษเหล็กเศษไม้นะคะเกลี่ยพื้นที่หน้าบ้านลุงช่างให้เรียบร้อยนะคะ ก็วันนี้
ทุกคนใช่ไหมลูก
สรุปแล้วคือลุงช่างเปลี่ยนแผนนะคะก็เพราะว่าน้องโอมไม่สบายนะคะก็เลยไม่ได้ไป ไม่ได้พา YouTube นะคะไปกกอกนะคะจ้ะเพราะว่าอย่างน้อย ลุงอยู่เนาะเผื่อว่าน้องโอมนะคะ จะได้ รถมีท่วงทันนะ FC เนาะ นะคะ เพราะว่าลุงช่างเองก็เป็นห่วง น้องลูกชายเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนแผนกันนะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะเหลือพื้นที่หน้าบ้านลุงช่างเนาะ ตอนนี้ เพราะว่าทาง ห้องเนี่ยป้าก็ทำความสะอาดแล้วนะคะผ้าม่านก็ใส่แล้วนะทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือตอนนี้ก็คือรอเตียงแล้วก็ย้ายเข้านะจ้ะอันนี้ก็คือเราจะมาทำความสะอาดกันเก็บของเก็บอะไรกันบริเวณตรงนี้นะคะ FC เนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีจ้า